ที่ขึ้นขึ้นมาไกลหน่อยครับให้ให้อาจารย์เดินช้าๆหน่อยทุกคนขึ้นมาลึกๆหน่อยครับให้เดินให้ภาพมันลึกๆหน่อยครับนั่นภาพมันกว้างไป
ขึ้นขึ้นสุดเลยไปสุดเลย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 
อ่าขึ้นมาสุดเลยครับภาพมันลึกๆหน่อย
สุดเลย ปิดแฟลชปิดแฟลชครับปิดแฟลช
ระเบิดเปิดทางนโมพุทธายะโมระเบิดเปิดทางนโมพุทธายะพุทธังระเบิดเปิดทางนโมพุทธายะพุทธระเบิดเปิด
พุทโธพุทธายะ
เปิดทางนโมพุทธายะ
ธรรมะได้จังงัง
พระพุทธังบังเกิดพระหังเปิดโลกพระธัมมังบังเกิดพระหังเปิดโลกพระสังฆังบังเกิดพระหังเปิดโลกพระพุทธังบังเกิดเปิดโลกพระธัมมังบังเกิดพระสังฆังบังเกิดเปิดหังวันนี้ข้าพเจ้าเป็นผู้ปีบารมีกับอาจารย์แอผู้บารมีจากมุขฟ้าจากสุภาจินจากสวนใหญ่ห้าร้อย
ไปทางนี้ไปทางนี้ นำไปทางนี้เลย
จากสวรรค์ร้อยห้าพันจุติในโลกมนุษย์นับบัดนี้ผู้มาเปิดทำการนับบัดนี้ได้เถิน
อ่ะไป
พุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดนะเปิดโมเปิดพุทธเปิดทาเปิดยะเปิดเปิดยโมพุทธายะยาวะเทวะ
อิติปิโสภควาปยุปาเหปยะสุสุตตะอะอะอะนิพมมตตะยมกะปุยปกะเหตวะ โลกรักนาอิติทันติหุลุหุลุสวาหายะ
พุทธังบังเกิดเปิดโลกระหังธรรมังบังเกิดเปิดเมื่อสังฆังบังเกิดเปิดหังพุทโธนะโมพุทธายะมหิทิมิทิอิทิมิทิโอปุสุสารทัตปุจะปุจุภูพระพระราชผู้กิผู้ริพายที่เตโหงและนาอยู่ในป่าช้าก็ดีและป่าช้าก็ดีข้าพเจ้าขอทำการ
ไปไปไป
เลี้ยงวันนี้ครับเลี้ยงกับกับพระพระพระปายำนะฮะเลี้ยงกับข้าวอาหารมาบัดนี้เถิดสูสะอานิสะอานิโสโสสะอานิสะอานิโสสังสุสังสุสี
กูจะเปิดเจ้าที่เจ้าทางเจ้าดังเจ้าเดิมเจ้ากลเจ้าสร้างเจ้ามังเยมีเจ้าหนองเจ้าของเจ้าบึงใหญ่กรีติกราที่คุมฐานนี้เป็นหมื่นปีแสนปีกูจะเปิดด้วยบารมีอันก่อเกิดเจตนของข้าพเจ้าพ่อปู่ใหญ่มหามุนเทพและท่านเนนแอร์จอมขมังเวทผู้วิเศษนักหนาจงขอเปิดฟ้าดินสุกันฟ้าสมาดินสวนใหญ่ห้าร้อยสวนน้อยห้าพันสิบสี่ชั้นบาดาลให้ขึ้นในโลกมนุษย์นี้ให้บารมีจงก่อเกิดที่มีพญานาคพญานาคราชดูแลอยู่ณบัดนี้ด้วยเถิด อิโสยุปปะหิปยาสุตุตตะ อ๋ออ๋ออ๋อนิพมรตะปุยปกะหิโตโลกนาอิติสติหุลุหุลุทุวะหยะ วิติวิติวิติ มิติมิติมิติจิติจิติอติติหุลุตวายะอิตวังเทวะตวังพระเทวะทอิสิมาอิสิตวังมุนีสวังหามรุโกกาวะชัปรังเตสังหิพันนังสุขังปัญญานิขังตัปปังสุขังหิจังตาด้วยบารมีอันเดชะและตัวตนจะเปิดให้ตัวตนบัดนี้ด้วยเถิดให้มีโกเกิดด้วยอำนาจพระกระบะเดชะบารมีบัดนี้ด้วยเถิดขอบารมีจงโกเกิดณที่นี้จะเป็นเต้าทำองค์สิทธิมหาเศรษฐผู้หนึ่งผู้ใดที่คุมฐานนี้เป็นหมื่นปีแสนปีขอเปิดด้วยบารมีอันแก่กล้าจะเปิดด้วยอิติโสพยุปปะหิปยโสตุสตะอนิพมรตะปุญญปกาโลกันดาเอเตหุลุทวยา วิติวิติวิติมิติมิติจิตติจิตติอติติหุรุตวะจิตวังเทวะตรงนั้นเทวะอิสิมาอิสิตวังมุนีสวังหามุกวัฏปรังเตสังนิพพานังโมขังปัญญานิขังตปังสุขังนิจังตาโดยเดชะบารมีข้าพเจ้าและเดชแอผู้มรมีบารมีก่อเกิดในโลกที่ตั้งปัตติด้วยและมหาสีทุกคนที่อยู่ณที่นี้ได้เปิดบารมีก่อเกิดแล้ว
พุทธังบังเกิดเปิดโลกธรรมะมามาเกิดเมื่อสังฆังบังเกิดหาพุทโธนะโมพุทธายะนะมะปะทะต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 ะนะพะตะนะพะ
อ่ะ
เวสะทุสะ
ใครรับหน่อยอ่ามารับกันหน่อย ฝั่งนี้ด้วย อืม อืม
อ่าไม่ใช่ ที่นั่ง อาจารย์เสียงนั่ง ภาพใหญ่อาจารย์เสียง
อ่าเดี๋ยวขอทูบ ต้องมานั่ง
นั่งเลย
หนึ่งทูบกี่ดอกทูบหนึ่งจะพุ่ม กี่ดอก นั่งเลย
กำหนึ่งเลยไม่ต้องไปนับ
เอา
ดึงเลยดึงเลย
นั่ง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 ก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
ออกไปนั่งไม่ได้
ทำนั่ง
ปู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 นั่งน้องเลยครับผม มาทำพิธีกันครับ
ตรงตะเกียงได้เลยตรงตะเกียงได้เลย
ตามจุดตาม
นี่นี่นี่ นี่นี่ นี่นี่นี่ คนละข้าง
ไม่มีไม้เนาะ
รวมกัน
ได้เลิกผานาทีดีแล้วในค่ำคืนนี้ นะฮะ ได้จุดเทียนชัยได้เลิกได้ยามบวงสรวงท้าวเวสสุวรรณ นะฮะผู้มีฤทธิ์ นะบัดนี้เถิด
เป็นอันนี้เป็นพิธีเปิดป่านะครับเป็นพิธีเปิดป่าเปิดเจ้าที่เจ้าทาง
พันธุเวรุเวสวุสวุสวุตปะโตเมตาเสียงสิกิตานิปฏิภานังสุกตุติชาตมะตรวาด้วยนโมเทยะนำทักตูเทยะปรมิจงโกเกิดอำนาจ
ได้เปิดป่าเปิดเจ้าที่เจ้าทางณบัดนี้เถิดพุทธังมาเกิดเปิดโลกจะหังเข้ามามาเกิดเมื่อสังฆังมาเกิดหาพุทโธนะโมพุทธายะสหัสเทโสสวทายะ
เจ้าที่เจ้าทางเจ้าดังเจ้าเดิมเจ้าคนเจ้าสั่งเจ้ามองจะมีเจ้าหนองเจ้าคงเจ้าเมืองใหญ่กะลีติกระปูสมสอบสับเมสมสับแผ่นดินนบัดนี้วันนี้เป็นผู้บารมีก่อเกิดและปัจจุบันเปิดสมาธิเปิดทุนใหญ่ให้เราเปิดสุวรรณให้พันเทพโทต่างๆอย่างมาเปิดเท้านพคุณเล็บกุมทรัพย์พอพอตะเวนพญายมโลกพญายมรับพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดเปิดอิโสภวานบัดนี้ด้วยเถิด
ผ้าตัวเก่าเลยนะคุณเราก็ นะครับนี่จากอาจารย์ นะ มามากระทบไหล่ครูบาอาจารย์นะครับทาง สายเวทนะทางสายเวท นะครับ สายจักรวาล
เอาเอาละนะ
ตอนนี้คืออาจารย์ทั้งหลายนะครับนะทางอาจารย์ติด ติดสายอาจารย์ต้วนเท่านั้นนะฮะที่ ที่มีวิชา ร่ำเรียนมาจากอาจารย์ต้วนหรือได้ตำรามาจากอาจารย์ต้วนนะฮะ
คนปอยสุภาชีสวนใหญ่ห้าร้อยสวนน้อยพันเทพตรงกลางทุกทางสิ่งที่ยมบาดาลขึ้นมาโรคให้คุมสมบัติต่างๆนั้นเอาปัตนิทำพิการบวงสรวงเพราะเป็นก่อเกิดด้วยอำนาจแห่งพระบาทเดชะมณีความเร็จแต่เกิดต้นให้สิ่งนับปัตนี้ด้วยเถิดให้เจ้าที่เจ้าทางเจ้าดังเจ้านำเจ้าคนเจ้าสั่งเจ้ามังยังมีเจ้าหนองเจ้าของเจ้าเมืองใหญ่ก็ดีที่กราจงเปิดเปิดปริมีการพิธีบวงสรวงนับบัดนี้ด้วยเถิดพระพุทธเจ้าข้า
พุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดณเปิดโมเปิดเพื่อโกธาเปิดเปิดด้วยนโมพุทธายะยะธาพุทธสิทธิกิตังสิทธิกัมมังสิทธิตาตาตาโตสิทธิโยสัพพะโสสิทธิวันนี้ข้าพเจ้าจะขอบวงสรวง ในวันค่ำคืนนี้ จะปลุกเสกเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลไอ้แดงก็ดีขอให้ลุกขึ้นมาบูชาเส้นทราบูชาราสัมภเวสีทั้งหลายผู้ผีปีศาจราชทูตทั้งหลายอยู่ในป่าช้านอกป่าช้าก็ดีจงมารับเอาเครื่องสังเวยในกาลบัดนี้เถิดให้เทพข้าพเจ้าจะขออัญเทพเป็นเทพยดาสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินจงมาปกปักรักษาที่นี่ก็ดีนะฮะข้าพเจ้าขอทำการสิ่งใดขอให้ปรับสิทธิสิทธิกิตังสิทธิธรรมาสิทธิยังยาคาเจ้าสยโยสัพพะโสเทพวตเมสาธุสาธุ
โสทายะโสทายะโสทายะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขออัญเชิญเทพวิญญาณทั้งหลาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์วิญญาณเหล่านี้ทั้งเรื่องการในรับพิธีกรรมในครั้งนี้ ได้มีการจัดเลี้ยงและจัดการเป็นมงคลกับจิตวิญญาณทั้งหลาย ที่อยู่นับร้อยร้อยปีอยู่นับนานปี ทั้งมีที่ใจของไตหาที่หงที่พายต่างๆที่อยู่ในนี้ขอจงมารับเครื่องสังเวยทั้งหลายนี้เป็นการจัดเลี้ยงแต่จิตวิญญาณทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ไอ้แดงและ เสือบี้และจิตวิญญาณทั้งหลายขอให้เชิญมัดนี้พระแม่ธรณีจงเปิดทางด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ
นั่ง
จากว่าง
ร้อง
ร้องพระสว่าง
ใส่ตัวใส่สินนะ
รังสมมาโตปะกวาพุทธังภวันตังหิวาเทมิ
มาดูพิธี
วาคาโตวะธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนสาวสังโฆสังฆังนะโมมินะโมตัสสะสุสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะสุสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะสุสัมมาสัมพุทธัสสะ
เข้าสู่พิธีบวงสรวง
ทำได้ทำได้ธัมมังจามิสังฆังจามิทุติยัมปิพุทธังจามิทุติปิธัมมังจามิทุติสังฆังจามิตติยัมปิพุทธังจามิตติธัมมังจามิตัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิอิติโสสัมมาทุวิชาตัมโนสุปโตโรกวิทูลอนุตโลปุริยัมภควัตสิโกอาการิปัตโกอุยุติสุนังโกสังโฆยตาสังโฆสังวิวัตโตสังโฆยะสังจัตตาริปิยุคันอัตตสังโฆอายุ
ขอเชิญเจ้าภาพครับเจ้าภาพครับ
กับทำวัตถุมงคลนะครับ
เอครับคุณเอพี่ใหญ่ขอเชิญเจ้าภาพครับ
ปฏิโสภควาจงขออัญเชิญพระธรรม
ขอคุณครับขอเชิญเจ้าภาพครับ
โสภควาจงขออัญเชิญพระสงฆ์ขอกรบอกบนแห่งปุ
ตอนนี้
โสภควาจงขออัญเชิญพระพรหม
เชิญที่
มาตายในโสภควาจงขออัญเชิญพระนารายณ์ขึ้นมาฟ้านะไปโสภควาจงขออัญเชิญพระแม่คงคาเป็นกำไรนบัตรโสภควาจงขออัญเชิญพระพายสลุมปังโสภควาจงขออัญเชิญพญานาค
หมูกล้องไปไหน
เป็นไฟ
กล้อง
วันในโสภควาจงขออัญเชิญประพานเป็นใจนบัตรตอบนี้พอผู้จะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดพูดไปภายใดยังมาเบียดเบียนกีทาอย่าได้มาปรับปังจงโขกหลังที่ร้อยแปดตนใจชับหัวรำเรื่องทั้งปวงของผู้ที่อยู่ทำดันนกดันใดดันใจดันฟ้าเบื้องหน้าเบื้องหลังหัวใจ
กล้องมานี่ดิ
เกิดความศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์เกิดขึ้นในการทำที่กรรมนบัดนี้ด้วยเธอเอิญ
นะโมนมัสการเมโหพระพุทธไหว้พระพุทธเดชท่านผู้เป็นเจ้าเกิดเป็นสุขุมาสังขารตั้งเป็นเจ้าเป็นเจ้าสายที่พุทธคุณประโยชน์ประการมาได้ถึงโลกกลาภาษาที่สุขถึงว่าธรรมติคุณบติสุขถึงคุณเวชจันทคาถาทั้งหลายโอ้ปุกปุกสารพัดปุจะปุกจะปุกทั้งปุนะปุจะปุกทั้งสโบผู้ที่ทีเพราะว่าพุทธเจ้าทั้งแปดคือสี่ทั้งอักขระทั้งสามสิบสี่ตัวตั้งแต่อะอาอิเกโอวะสหะโตอะโตอาโตอิโตโตโตเกโตทังโตอะนะโมพุทธายะนะโมนมัสการข้าพเจ้าคุณนางคุณนางคุณนางคุณบิดาคุณนางคุณมารดาคุณนางเลยคุณบิดาคุณนางคุณพระคุณพระสงฆ์คุณพระสงฆ์คุณบิดาคุณนางคุณพระอินทร์คุณพระพุทธคุณพระยมพระประการมาในโมคคลาภาษาสุขโคตุลาภะสุขติเวชจันทคาถาเป็นแม่เวชจันทคาถาเป็นสุขพุทธนาธรณีคุณพระคุณเจ้าที่ พระกรุงพาลีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้ศรัทธามาฤาษีทั้งร้อยแปดพระองค์จงมาช่วยพระเจ้ามาปลุกเสกลงเลขลงยันในการบวงสรวงในครั้งนี้ข้าพเจ้าขออัญเชิญเทพดาทั้งหลายสาธุทาราชังสาเสนังสัพพังตุนามิทานุภาลักขะโตติภวิตวานเมตังสเมตาวิจิตจิตตาพลิตังพนาโตสักเกกาเมจาโลเกชโลปนิสาธุเมตุนาโตธัมมะสุนิตาธัมมะสุนิตาธัมมะสุนิตาธัมมะสุนาการุอะยัมภะทันตายังโกตุสารพัดที่สปุกสันติทิตาราชาสุขีที่ทิพาจิเตหุจะในป่าช้ากูดีนอกป่าช้ากูดีในอารามวัดที่นี่ก็ดีข้าพเจ้าขอปลุกขึ้นแล้วข้าพเจ้าจะขออาราธนาคุณเลยเชิญคุณทั้งหลายจงมาช่วยข้าพเจ้าทำการสิ่งใดขอให้เป็นบุญเป็นวันและความเครื่องบวงสรวงในกาลบัดนี้ด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ
พระเทวาอยู่ในป่าชก เทพเจ้าอยู่กองเป็นอันน้อยใหญ่เทพเจ้าอยู่ในป่าดงดิบต้นไม้ใหญ่เทพเจ้าอยู่บ้านเรือนเล่นามเทพเจ้าอยู่ในเรือนหลวงเทพเจ้าทั้งปวงที่อยู่เหวหนองคลองบึงไม่เสมอเหมือนกันทั้งยักษ์ขันคุณมนาคาเทพเจ้าร้อยแปดองค์ทั้งสี่เหลี่ยมแปดทั้งฟ้าสิบห้าจะดินตัวธรรมรไซสินทรกอนันตวาลงมาช่วยพ่อปู่ในเบื้องล่างนับปัตตธรรมฐานที่แห่งนี้สถานที่ศักดิ์สิทธิ์มหาศักดิ์สิทธิ์เกิดขึ้นในตนพ่อปู่นับปัจนี้พ่อปู่จึงขอสรรเสริญเจริญคุณพระบิดายิเบตคุณพระมารดาสิบสองคุณพระแม่ประสบสามเก้าคุณเจ้าห้าหกธรรมเจ้าสามแปดเจ้าสิบสี่คุณพระแม่ธรณียี่สิบเอ็ดคุณพระแม่คงคาสิบสองคุณลมหกคุณไฟเจ็ดคุณอากาศสิบเอ็ดนินทวันสิบสี่คุณสินห้าคุณสิบแปดคุณสินสิบร้อยยี่สิบเจ็ดพระคาคุณตาคุณมักสี่คุณตีนที่พันหนึ่งก็เป็นที่พึ่งแห่งพ่อปู่เอวเราในด้วยไทยคุณทโลธรรมที่มีช้างแก่กล้าช่วยสัตว์ภาษาคมพ่อปู่ในขังศักดิ์สิทธิ์พุทธังศักดิ์สิทธิ์ธรรมังศักดิ์สิทธิ์สังฆังศักดิ์สิทธิ์ปะถาตนังนะมามีความศักดิ์สิทธิ์เกิดขึ้นในตนพ่อปู่จึงขออำนาจพระที่หลวงอาจารย์สิบห้าพระการแปดพระพุทธสิบเจ็ดสิบเก้าพระศุกร์ยี่สิบเอ็ดพระเกศเก้าพระเสาร์สิบพระราหูสิบสองจะเข้าจะออกกระแสก็ดีขอพิการนี้ให้ลุงโดดลุงรองสมบัติไหนการวันนี้เสร็จขออำนาจเท่าวิทยเดชคุณมาเลขคุณมารายคุณพระอินทร์คุณพรหมคุณพยมคุณการคุณเท่ารัฐบาลที่คุณพระผมเจ้าที่คุณพระชัยยะมกริผงคนนับถือสายคุณน้อยคุณครูภายนอกคุณครูภายในคุณปู่ศรีนารอดนารายสตะไดพุทธนะมงคลปู่แก่ปู่ชีวขัดปู่นางหัวปู่ตาปรมิกปู่ที่สวนปู่ศรีนไตที่เป็นใหญ่โลกไปเพียงสิบสามพระองค์จงมาสิงและสู่จนพ่อปู่น้ำบัตรอมรุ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 เพอนโมเทียนักตาโสสยาปู่ศรีร้อยแปดองค์จงเอาอมตะเนพ่อปู่นับบัตรจิตปีเสกิเปเสกิเสเจเจนโมเทียนักตาโสสยาปู่ศรีแปดหมื่นองค์นั่งทรงกรมในธรรมในคูหาสวรรค์นิสบะเดชะมีบารมีอันแก่กามนุษย์ดวงลุงสุกลับความมุกิกับวิจิตตมัตุตินาชันติเมเตเอเมเตเออมอนุเถิดองค์อำนาจองค์สมมาเจ้าแปดหมื่นจินขันทุกองค์อุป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 ธรรมเจ้าให้มีแดงให้มีสีให้มีอะไรมีอันแก่กล้าปฏิขอคุณนางทำคุณนางสังคุณนางให้มาเป็นที่มาที่ตั้งที่ตุนวราเวติตังพริยังปาสิทธิกาถาตโยกาถังเตโชวายโยอาโปกาศปฏิติติตังโปไฟมาช่วยประปูนับปฏิเป็นอีดาอินทาอิสวาสุตอิทาบังให้ชัยโยให้ชัยยะต่อไปนับปฏิด้วยเทิน
สาธุโอมจริงที่เรา จงหังข้าพเจ้ จะขออาราธนาคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าคุณพระสงฆ์เจ้าคุณพระครูบาอาจารย์คุณครูบาอาจารย์ทั้งหลายและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในวันนี้เป็นวันดีข้าพเจ้าจะขออัญเชิญฝูงผีปีศาจเจ้าเจ้าเจ้าทูตทั้งหลายข้าพเจ้าจะขอเลี้ยงฝูงผีปีศาจราชาทูตทั้งหลายเทพสุรกายก็ดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ที่นี่ก็ดีจงมาช่วยจอยไว้พรให้ข้าพเจ้ามีแต่ความสุขความเจริญให้พ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยโสสะอะนิสะอะนิโสโสสะอะอิมังสุปะพันธจนาสัมมนาสาลีนังโสสะอะนิสะอะนิโสโสสะสุสังสุสะสุสังสุสีนะโมพุทธายะยะทาพุทโธนะนะระเบิดเปิดทางนะโมพุทธายโมระเบิดเปิดทางนะโมพุทธายะพุทธระเบิดเปิดทางนะโมพุทธายะทาระเบิดเปิดทางยะระเบิดเปิดเปิดทางนะโมพุทธายะพุทธังบังเกิดเปิดต้องหางธรรมาบังเกิดเนี่ยสังฆังบังเกิดเปิดพระนางพุทธเปิดที่เปิดทางเปิดด้วยอีราชากตะราสาติหังจะโตโลตินาปีสัมดโลโสมานากุลิสัมสัมมิเตสาภะคะพุตุทุงสะทวาโทโมอะมะมะวาวิสาสุตุสานุตินะโมพุทโธนิพิกิอินุพุกิอุนะภะกะอะนะมาอุเอียง
อรังสัมมามาทำไมที่กำเนิดตังบังเกิดพระนังเปิดโลกธรรมังบังเกิดพระนังเปิดโลกพระสังฆังบังเกิดพระนังเปิดโลกพระพุทธังบังเกิดเปิดหังพระธรรมังบังเกิดหังสังฆังบังเกิดหังวันนี้พ่อผู้ใหญ่ผู้มีอันก่อเกิดขอเปิดตรงฟ้าเปิดสิบห้ายิ่งเปิดซุ้มใหญ่ห้าร้อยก็เปิดสวดน้อยหักพันยังขอเปิดพระรามมุนีพญายมโลกพญายมราชที่ควบคุมศีลตั้งทีกำเนิดเกิดพ่อภูมิเป็นต้นต้นชื่อพ่อผู้ใหญ่มุนเทพขอเปิดบ่อบุญบ่อวัฒนาที่สร้างบุญวัฒนาวัฒอดีตชาติภพในภพในมนุษย์ดวงชาตินี้วันนี้ได้มีอันก่อเกิดไปไหว้สักการะคุณอภัยต่างๆแก่ตาบาปีอันก่อเกิดแต่ต้นนับปัดขอเปิดเจ้าดาวเจ้าเดือนเจ้าตะวันมันคืนยังอุปความเด็ดตนพ่อผู้ใหญ่มุเทพนับปัดนี้ด้วยเถิดขอเปิดพระอาทิตย์พระจันทร์พระอังคารพระพุธพระหัสพระศุกร์พระเสาร์พระอุเทวาพระเกศเทวาพยามเทวาที่รัดหลักใจหลักเมืองหลักโลกพ่อขุนวังขุนดานเสื้อเมืองทรงเมืองพ่อหกกองเพลหงกลางอันดังเกียงไกรเจ้าคุณทะเลน้ำเค็มน้ำจีพุงแดงโลกนี้เปิดปณิมาช่วยผมปู่อีกครั้งในโลกมนุษย์นับบัดนี้ขอเปิดเปิดนับบัดนี้ขอเปิดเปิดปณิจงกพระองค์ประคุบช่วยปกปักรักษาตัวตนพ่อปู่เจ็ดที่ข้ามจริงคำคุณครั้งแล้ววันเดือนปีนับบัดขอเปิดปณิตาช้างที่เป็นครูบาอาจารย์ของพ่อปู่นับบัดขอเปิดอีโสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังนวเยตังนวะนวะตาทำ
เอสะพุทธะ เอสะพุทธะ เอสะพุทธะ
นับปัจจุบันให้ไปมีจงขอเปิดแต่ต้นต้นนับปฏิสันเสริมมีไอ้ก่อเกิดอำนาจและกระบะเดชะบารมีแต่เท่ามาคุณแก่ภูมิทองพระพุทธเจ้าเป็นพระยายมโลกพระยายมราชตัวปอพุทธทางนี้ก่อเกิดจะเป็นยาทนีติกมาตัวทองใจทองโอเปิดที่เป็น เปิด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  นับปฏิด้วยเถิน
โอมปุยขังเปิด นะเปิดนะเปิดเปิดด้วยนะโมพุทธายะ
โส
เที่ยง
ทยะโสทยะโสทยะ
อ๋อเดี๋ยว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 
ขึ้นก่อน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 
ขึ้นก่อน
เดี๋ยวค่อยไปพร้อมกัน
บอกเด็กข้างหน้าข้างหลังเขารอคิวอยู่เนี่ย
อืม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้าลูกศิษย์อาจารย์ส่วนขอบารมีครูบาอาจารย์ของข้าพเจ้าคืออาจารย์ส่วนผู้สร้างสถานที่แห่งนี้ได้ประดิษฐานปั้นลูกหุ่นปั้นทั้งหลายที่อันมีดวงจิตวิญญาณทั้งหลายที่มาขอสร้างกุศลบารมีกับอาจารย์ส่วนในอดีตจนถึงปัจจุบันแล้วยังทั้งมีไอ้แดงและครูบาเสือบี้ ที่อยู่ในเป็นเอกสารสัญลักษณ์เกิดขึ้นกระดูกและจิตวิญญาณทั้งหลายที่อยู่ในหุ่นปั้นทั้งหลายหรือในพื้นดินทั้งหลายข้าพเจ้าและครูบาอาจารย์ทั้งหลายและเจ้าภาพทั้งหลายได้จัดงานเลี้ยงนะจิตวิญญาณทั้งหลายถวายต่อจิตวิญญาณที่ไม่เคยได้รับในอดีตถึงปัจจุบันมาแล้วไม่เคยมีปรากฏการณ์เกิดขึ้น และให้ดวงวิญญาณทั้งหลายนั้นมารับ อาหารโปกขาทั้งหลายทั้งเหล้ายาปลาปิ้งทั้งหลายที่เกิดขึ้นในสถานที่แห่งนี้โดยที่มีผู้มีจิตใจจำนงทั้งหลายแล้วมีมอบหมายมาให้เป็นให้กับวิญญาณทั้งหลายเหล่านี้ซึ่งได้อดอยากมานานแล้ว และมีผู้ที่มารบหลู่ดวงสถานที่อย่างนี้ทุกคนแล้วข้าพเจ้าในฐานะตัวแทนทุกคนขอขมากรรมท่านทั้งหลายที่มารบกวนดวงวิญญาณของท่านขอให้ท่านได้รับมารับอาหารได้ส่วนบุญส่วนกุศลทั้งหลายนักกาบัดนี้มานี้มามาอาคัจฉายะอาคัจฉายมามานี้มามาให้จงมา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 ช่วยกันร่วม เดี๋ยวเราจุดตรงนู้นก่อนแล้วกลับมาปลุกเสกเขาจัดของเรียงกลางแล้วนั่งเสกได้เลย
ผ้าคลุมพรมมาปูด้วยนะ
ใช่ครับ
เลี้ยงผีใช่ไหม
ครับ เลี้ยงตรงนู้นก่อน ครับเชิญนะเดี๋ยวเชิญอาจารย์เตรียมธูปตรงนั้นด้วย